สายลมโตผู้ดังตาสายลมโตผู้ดังตาจำผู้การบ้านไม่เราดังเสียงไอ้สายลมเยอะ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 ได้ยินแต่ละก็น้องมารอพี่ไกลไกลพักสนูอย่าได้เร็วให้ยังมาทางเสียงเดิมเสียง ลมสามหลายใจค่ะ กันนี้จ้าลองเพลงลูก
จัดให้แม่งามๆเลยแม่ สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาเดินหัวใจสาวนาคนหนึ่งเป่าคิดถึงคนหักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนจนหอนหัวใจผู้เฒ่ามันเคยบอกไปแล้ววันนี้เออมันไงลูกสาสาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาที่ที่ที่ปลดปล่อยไปมา ตั้งคำอาสัญญาใจให้ไว้ก่อนละมาอยู่ก่อนกันแล้วนะคือบอกมาดังสัญญา ใจจะมาคอยบ่อาบน้ำเพียง โลกหายใจบ่ฟังจากเสียโลกอายใจข้าฟังจากเรือปวดเรือแล้วไปโยนเส้นตัวให้คนหูว่าเขาเขาไปว่าเขาเขาเขาที่ตัวแต่มาอยู่ ใส่ลมต้องเตือนใจมาหอดมานาหอดใจจะตัวไอ้บอกคือเมื่อวันเตือนน้องเตือนขับคนสาวมาไผ่พ่อนาอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมาแต่ใจสอนผู้สาวหน้าตาดีดียอกกันจูจีน้องแล้วสะเทือนใจ โทรหาโทรเท่าใดก็บ่ทีเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือโดนคนหลายใจคอยรับสายบัดนี้ไม่โทร อยู่ที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนอยู่ที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนสายลมแพนหกใจบอกแฟนน้องเปลี่ยนทางสายลมตามออกพรรษาเสียงลมภาษาว่าอายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ไอ้เรื่องอายสาคงมา บ่ได้ สายลมพัดซาคนหลายใจ คนเบาใจกับน้องนี่นะ อย่าหักเอาลง อย่าหักเอาลงฟังเสียงลมตึงตึงคำตาอยากให้ไอ้มายืนยังไกลไกลสักเมื่อได้บ่นอนรอเพื่อเขาอายจะอยู่หรือไปก็อยากให้ยิน ไอ้ยังว่าใครลงสะได้สาคนหลายใจยังไง สาคนหลายใจ อยากอายมา
ใครเปิดก่อนห้าแสนนะจ๊ะ มีกล้องวงจรปิดนะคะเห็นทุกคนด้วยนะจ๊ะ อาจารย์ต่ออาจารย์บอยเอาจริงนะจ๊ะ ไม่พัชรีสี่โตแล้วเด้อ ห้าแสนบ ผสมลูกไผ่หลานไผ่เนาะ
งานดอกไม้ที่เคยเราได้เจอกันมาสัมผัสรัก ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องตาก็มองตา นั่งดูหมอลำนางน้ำโฆษณาให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับภรรยาลูกติด น้องได้แต่ยืนเพียงไม่กล้าทักกลัวเป็นเมืองเป็นไฟ หากพี่จะทักพี่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไมไม่ได้พี่ร้ายก็คนน้อยร้ายก็ลิงน้อย มาสาวกันอยู่มาสาวกันอยู่ แสงนั่งนั่งนั่งแสงนั่งนั่งนั่งลงมาลงมาปัดละมาพอดีพี่แต่สนสีถ้าพี่ไม่เอาเห็นเราบัดลองรักก็บอกเลยพี่พี่เมียเห็นแต่เมียรักให้มาถึงเห็นไปน้องหัวคอยหัวเพิ่มกินไม่กับเต็มเต็มบากสูง งานดอกไม้ปีนี้เห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ รอพอชมเมียกูดูรถไล่ทางน้ำตาพังไหล ร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขา มีเมีย เฮ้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  พี่กายไอ้เคยสื่อเสียพี่กายไอ้เคยสื่อเสียงกับมาทบกับปากเราสับแค่กับบัวสีสวยดอกไม้ยืมมามาเที่ยวมันซื้อลูกตาให้น้องกินไหลบัวซื้อบอกบัวให้น้องกินไหลบุยซื้อบอกบัวให้ก็ตั้งน้ำแห่งสวนน้ำแห่งต้อง ก็แค่
เอาไหมคะไหนเมื่อกี้ใครเป็นหัวโจกเพื่อน เอาไหมคะ คนไหนที่เป็นหัวโจกเพื่อน ชูมือเลยค่ะ ชูมือเลยเดี๋ยวจะให้เดี่ยวกันเลยนะคะ เอาไหมคะ เดี่ยวกันเสร็จแล้วก็ไปขายน้าขายขายน้าขายทีพอเมียมึงไม่จ่ายค่าหมอลำเลยค่ะแสน จ่ายค่าจัดงาน เอาไหมคนใส่หมวกเอาไหม เสือลายทหารเอาปะ เต้นซื้อๆก่อนซื้อๆมันสิตายสิ ว่าเหลียตัวนี้บอยยี่เมียผมก็นั่งฟังหลองฟังลำ อีกจะพอกี่นาที ก็สิ้นสุดแล้ว เออฟ้อนดีๆเต้นมวนๆสตัวพี่น้องเขาก็นั่งฟังหลองฟังลำอยู่ ซื้อบัตรเขามา รู้สิมาขาซะกันอยู่บ่ ถ้าเกิดว่าสิตีกันกับมาตีวงกลมเลยนี่เดียวเลยใส่เดียวเลย แล้วก็ไปขายหน้าแม่มึงมา จ่ายค่าจัดงานพ้นก็พ้นสิเป็นงานได้ สิมาพังยังสูนี่บอก โอ้ ไอ้เหี้ย เอาไปกันต่อได้ช่วงนี้ อาการแบ่งกันเบาๆบ้านเฮาน่ารักอยู่แล้วค่ะไป
พี่น้องเอ๋ยฟังเสียงลำต่อเรื่องเอียงผู้มาฟังไปก่อน มาต่อก่อนชาตินี้ลำหลอกต่อในทานซะแล้วพี่น้องเอ๋ย ไหลเล ลำเจีย ไหล